ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 1306 นักโทษชั้นล่าง ตุ้ม มีดทำอาหารสีเงินถูกฟันออกไปปะทะเข้ากับการโจมตีของเซลล์หิตจ้างซินเข้าอย่างจัง คลื่นพลังสีเงินแผ่กระจายออกไปทำให้จางลั่วเฉินและจู้จิงอีกระเด็นถอยหลังไปกระแทกเข้ากับต้นไม้ใหญ่ พวกเขาพุ่งออกไปไกลมากกว่า10 ลี้จึงตกลงไปกระแทกพื้น เฮ้อ จางลั่วเฉินกากเลือดออกมาแม้ว่าเขาจะเตรียมการป้องกันเอาไว้แล้วแต่ก็ยังได้รับบาดเจ็บหนัก จู้จิงอีก็ไม่ต่างกันนางคุกเข่าลงไปข้างหนึ่งเอามือทาบอกเอาไว้และกระอักเลือดเลือดของนางไม่ได้เป็นสีแดงสดแต่กลับเปล่งสีทองจางๆออกมา ในพิษของงูยักษ์ค้างคาวทองทำให้เลือดในร่างกายของจอมยุทธค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีทองเมื่อเลือดกลายเป็นสีทองทั้งหมดเมื่อนั้นก็คือเวลาตายของจอมยุทธ เซโลหิตจ้างซินถูกฆ่าตายไปแล้ว ร่างกายของเขาถูกพลังที่แผ่กระจายออกมาจากมีดทำอาหารสีเงินทำลายร่างของเขาจนแตกกระจาย เมื่อเห็นจิงม่อถือมีดทำอาหารที่เปื้อนเลือดเดินเข้ามาจากการต่อสู้นั้น จู้จิงอีก็รู้สึกได้ว่าตัวเองนั้นคิดผิด แม่นางตัวเล็กคนนั้นมีพลังที่แข็งแกร่งมากเกินไปจะต้องสามารถสู้กับเซียนระดับสื่อสวรรค์ได้อย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้นางถูกท่าทางที่แสดงออกมานั้นหลอกลวงมาโดยตลอด พวกเจ้าทั้งสองเสแสร้งกันเก่งจริงๆ จูจิงอีโกรธเป็นอย่างมากรู้สึกได้ว่าจางลั่วเฉินและชิงม่อต่างก็หลอกลวงกันทั้งคู่เห็นอยู่ว่ามีพลังที่แข็งแกร่งแต่กลับแสร้งทำเป็นอ่อนแอมันมีความแข็งแกร่งเหมือนกับที่เซียนควรจะมีเลยแม้แต่น้อย โครม จูจิงอีไม่ได้สู้กับนักหลอกลวงทั้งสองอีก นางกลายเป็นลำแสงสีดำพุ่งออกไปในหมอกขาว ครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีสุดที่จะจัดการเจ้าได้ จะให้นางหนีรอดไปไม่ได้เด็ดขาดหากปล่อยให้นางถอดพิษออกจากร่างกายสำเร็จจะต้องเป็นภัยในภายภาคหน้าต่อพวกเราอย่างแน่นอน จางลั่วเฉินก็ได้รับบาดเจ็บหนักทำได้เพียงกัดฟันแน่นใช้พลังเฮือกสุดท้ายของเขายื่นมือทั้งสองข้างคว้าไปด้านหน้าแสดงพลังบิดเบือนมิติออกมา จากนั้นเสียงปังก็ดังขึ้นจูจิงอีร่วงลงมาจากฟ้าลงไปอยู่ระหว่างจางลั่วเฉินและชิงม่อน่าสังเวชเป็นอย่างมาก จางลั่วเฉินใช้พลังทั้งหมดไปแล้วจึงทำได้เพียงลงไปนั่งที่พื้นแล้วหอบหายใจ ชิงม่อกดฝ่ามือไปทางด้านหน้านิ้วมือทั้ง10และแขนของนางกลายเป็นเถาวัลย์และมีเพลิงเซียนไร้ขอบเขตลุกโชนขึ้นอยู่ ยื่นเข้าไปพันร่างของจูจิงอีเอาไว้ ข้าเป็นถึงแม่ทัพโลหิตสื่อสวรรค์จะปล่อยให้พวกเจ้าจัดการข้าได้ง่ายๆแบบนั้นงั้นเหรอ จูจิงอีย่ำแย่เต็มที่แล้วร่างกายของนางมีแสงสีแดงพุ่งออกมาทำให้เถาวัลย์ทั้งหมดขาดออกจากกัน จากนั้นนางก็ชี้นิ้วไปทางหน้าอกของชิงม่อ ปั้ง ประสบการณ์การต่อสู้ของชิงม่อมีไม่พอไม่อาจจะป้องกันตัวได้ทันทำให้ถูกโจมตีจนกากเลือดออกมาร่างกายของนางก็ได้ถอยหลังไปได้รับบาดเจ็บหนักนางร่วงหล่นลงไปกระแทกพื้นก่อให้เกิดหลุมขนาดใหญ่เป็น10 เมตรขึ้น แน่นอนว่าหลังจากที่จูจิงอีโจมตีออกไปแล้วก็เหมือนกับพลังทั้งหมดของนางหมดไปด้วยเช่นกัน นางล้มลงไปที่พื้นและสูดหายใจเข้าอย่างรุนแรง นางดิ้นรนอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถลุกขึ้นได้อีก ทั้งสามได้รับบาดเจ็บหนักมากเรียกได้ว่าพ่ายแพ้ไปทั้งสามคนเลยก็ว่าได้ จางลั่วเฉินนั่งอยู่ที่พื้นไม่อาจจะขยับตัวได้แต่พลังสมาธิของเขากลับไม่ได้รับผลกระทบเหล่านั้นไปด้วย เขาสร้างบอลสายฟ้าขึ้นมาโจมตีไปที่ร่างของจู้จิงอีทำให้นางสลบไป ตอนที่รอให้จู้จิงอีฟื้นขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่าที่แขนและขาทั้งสองข้างมีโซ่ที่หนักและเย็นเยือกล่ามนางเอาไว้แล้ว นางส่งพลังไปที่แขนทั้งสองข้างที่จะตัดโซ่ให้ขาดพรึบพรึบ ในโซ่มีพลังเพลิงสายฟ้ามากมายพุ่งออกมาโจมตีไปที่ร่างกายของนาง จูจิงอีเจ็บปวดจนกลิ้งไปมาบนพื้น เพียงแต่ว่าแรงปณิธานของนางแข็งแกร่งมากจึงไม่ได้ร้องโหยหวนออกมา เสียงของชายหนุ่มคนหนึ่งดังขึ้นมาในหูของนาง นี่คือโซ่ที่เผ่าโลหิตมตะของพวกเจ้าใช้จัดการกับเซียนเผ่ามนุษย์ตอนนี้เอามาใช้บนร่างกายของเจ้าแล้วน่าจะรู้สึกรับไม่ค่อยได้ใช่ไหมล่ะ จู้จิงอีเงยหน้าขึ้นจ้องจางลั่วเฉินและกล่าวเสียงเย็นว่า ทำไมถึงไม่ฆ่าข้าไปเสียเลย เจ้าต้องรู้ว่าไม่มีทางที่ข้าจะบอกอะไรให้เจ้ารู้ จางลั่วเฉินนั่งอยู่บนก้อนหินก้อนหนึ่งเขายิ้มเบาๆออกมา เจ้าคิดว่าที่ข้าไม่ฆ่าเจ้าเป็นเพราะต้องการความลับเผ่าโลหิตมตะจากปากของเจ้างั้นเหรอ หรือว่าไม่ใช่ล่ะ จู้จิงอีรู้สึกเหนือความคาดหมาย จากนั้นแววตาของนางก็แฝงไว้ด้วยรอยยิ้มเยาะกล่าวว่า หรือว่าเจ้าถูกใจในเรือนร่างของข้าเขาแล้ว เจ้าสวยมากนักหรือไง จางลั่วเฉินยื่นมือข้างหนึ่งออกไปลูบที่หลังหูของนาง จากนั้นก็ดึงผ้าคลุมหน้าของนางออกเผยให้เห็นโฉมหน้าที่งดงามมีเสน่ห์เย้ายวนของนาง แน่นอนว่านางเป็นหญิงสาวที่งดงามเป็นอย่างมากท่ามกลางหญิงงามเผ่าโลหิตมตะทั้งหลายที่จางลั่วเฉินเคยพบเจอมาดูเหมือนจะไม่มีใครสามารถเทียบเคียงนางได้เลย ก็ไม่เลวนี่ จางลั่วเฉินกล่าวเสียงเรียบ จู้จิงอีไม่ใช่คนที่สนใจในโฉมหน้าของตัวเองแต่เมื่อได้ยินจางลั่วเฉินวิจารณ์ออกมาเช่นนั้นนางก็จึงโกรธขึ้นมา หญิงสาวที่งดงามเป็นอันดับหนึ่งแห่งฝ่ายชิงเทียนกลับถูกวิจารณ์โฉมหน้าด้วยความว่าก็ไม่เลวเท่านั้น จางลั่วเฉินกล่าวอีกว่า ข้าเคยฆ่าหญิงสาวที่สวยกว่าเจ้าตายมาแล้วดังนั้นโฉมหน้าและร่างกายของเจ้าไม่ได้มีแรงดึงดูดต่อข้ามากมายขนาดนั้น กล่าวอีกอย่างหนึ่งคือยังพอมีแรงดึงดูดอยู่บ้าง จู้จิงอีกล่าวพลางหัวเราะ จางลั่วเฉินก็ไม่ได้ปฏิเสธออกไปแล้วกล่าวว่า โฉมหน้าที่งดงามถือเป็นความยอดเยี่ยมที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดอย่างน้อยก็สามารถทำให้ชื่นตาชื่นใจได้ จู้จิงอีกล่าวเสียงขรึม และที่เจ้ายังไว้ชีวิตข้าเจ้ามีเป้าหมายอะไรกันแน่ล่ะ แน่นอนว่าข้าคิดที่จะขายเจ้าออกไปอาจจะสามารถขายออกไปได้ราคาดีมาก จางลั่วเฉินกล่าว จู้จิงอีไม่เชื่อว่าจางลั่วเฉินแค่คิดที่จะเอานางไปขายแบบง่ายๆเช่นนั้น นางถามว่าขายให้ใครล่ะ ซือถูเฟิ่งเฉิง จางลั่วเฉินกล่าวอย่างจริงจังไม่เหมือนกับกำลังล้อเล่นอยู่ จู้จิงอีเป็นหญิงสาวที่ฉลาดมากคนหนึ่งนางเข้าใจได้ในทันทีจึงถามออกไปว่า เจ้าคิดที่จะเอาอะไรมาจากเขาเหรอ กระบี่เฟินเทียน แววตาของจางลั่วเฉินคมกริบขึ้นมาทันที จู้จิงอีมีสีหน้าแปลกใจนางคาดเดาถึงตัวตนของจางลั่วเฉินไปต่างๆนานาและกล่าวว่า เจ้าเป็นคนของสุสานกระบี่หมิงหวังงั้นเหรอ ใช่และไม่ใช่ในทางกลับกันกระบี่เฟินเทียนไม่ควรได้ตกอยู่ในมือของเผ่าลืมตะ ข้าคิดว่าข้าจำเป็นต้องเอามันคืนมา จางลั่วเฉินกล่าว <laughs> จู้จิงอีหัวเราะเสียงดังเหมือนกับกำลังหัวเราะความไร้เดียงสาของจางลั่วเฉิน แล้วกล่าวว่า ไม่ยอมรับไม่ได้หรือว่าเจ้ามีความสามารถอยู่บ้างแต่หากว่าเจ้าคิดจะชิงกระบี่เฟินเทียนมาจากมือของซือถูเฟิ่งเฉิงก็คงไม่ต่างอะไรกับเข้าไปหาความตาย แค่เขาใช้นิ้วเดียวก็สามารถฆ่าเจ้าให้ตายได้แล้ว ในตอนที่กำลังกล่าวถึงซือถูเฟิ่งเฉิงนั้นแววตาที่เย็นเฉียบของจู้จิงอีก็ฉายแววเลื่อมใสและชื่นชมออกมา ในใจของจู้จิงอีซือถูเฟิ่งเฉิงเป็นเหมือนชายหนุ่มที่เป็นเทพคนหนึ่งไม่มีใครสามารถชนะเขาได้ดังนั้นนางจึงเอาสิ่งที่จางเฉินกล่าวมาทั้งหมดทำให้กลายเป็นเรื่องที่น่าขันไป หากวันนี้เจ้าไม่ฆ่าข้าในภายภาคหน้าเจ้าต้องเสียใจ จู้จิงอียิ้มมุมปากเผยรอยยิ้มที่งดงามออกมา จางเฉินมีทางสบายๆแต่ที่เขาดูแล้วกระบี่เฟินเทียนมีค่ามากกว่าจู้จิงอีแค่คนเดียวขณะเดียวกันจางลั่วเฉินก็ให้ความสนใจต่อซูถูเฟิ่งเฉิงมากเช่นกัน อยากจะลองดูว่าคนที่สามารถชิงกระบี่เฟินเทียนไปจากมือของเซียนชานันอู่ได้นั้นจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดไหน แน่นอนว่าแม้ต้องการจะแลกเปลี่ยนกระบี่เฟินเทียนจริงๆก็ต้องรอให้จางลั่วเฉินเชื่อมต่อชีพจรทั้งสามให้เรียบร้อยเสียก่อนมีเพียงตอนที่อาการบาดเจ็บของเขาหายสนิทแล้วเท่านั้นจึงจะสามารถสู้ได้อย่างสบายใจ หมอกสีทองกลุ่มหนึ่งพุ่งออกมาจากในป่า พุ่งเข้าไปหาจางลั่วเฉินชิงม่อและจู้จิงอีอย่างเงียบเชียบ จางลั่วเฉินสัมผัสได้ถึงไอพลังที่อันตรายจึงกล่าวเสียงเย็น ใครนะพลึบพลึบ เสียงแปลกๆดังขึ้นมาจากหมอกสีทองเหล่านั้น เมื่อเห็นหมอกสีทองดวงตาของจู้จิงอีก็ฉายแววตกใจกลัวออกมา กล่าวว่า นั่นคืองูยักษ์ค้างคาวทองมันอยู่ใกล้แล้วด้วยพลังของพวกเจ้าไม่อาจจะสู้กับมันได้ เอายาปิงฉานคืนให้ข้า มีเพียงข้าหลอมยาเพื่อถอนพิษในร่างกายของข้าเพื่อฟื้นฟูพลังให้กลับคืนมาเท่านั้นจึงจะสามารถจัดการมันได้ ไม่เช่นนั้นทุกคนจะต้องตายที่นี่ จางลั่วเฉินไม่อยากจะสนใจนางเขาตบให้นางสลบไปอีกครั้งเสียงดังสนั่น องค์ชายจะทำยังไงดี คงจะไม่ใช่งูยักษ์ค้างคาวทองจริงๆหรอกใช่ไหม ชิงม่อถือมีดทำอาหารสีเงินเอาไว้มือของนางสั่นไหวไม่หยุดและเข้าไปหลบอยู่ด้านหลังของจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินเบื่อเล็กน้อยกล่าวว่า พลังของเจ้าแข็งแกร่งขนาดนั้นยังกลัวอะไรอีกแม้ว่าจะไม่สามารถชนะงูยักษ์ค้างคาวทองได้แต่การที่หนีออกไปไม่ใช่เรื่องยากอะไรหากถึงเวลานั้นเจ้าก็สามารถทำให้มันกลายเป็นวัตถุดิบในการทำอาหาร อาหารที่ทำมาจากงูยักษ์ค้างคาวทองจะต้องมีกลิ่นและรสชาติที่แตกต่างไปอย่างแน่นอน ชิงม่อกล่าว งั้นเหรอ ยิ่งเป็นงูที่มีพิษไม่ยิ่งอร่อยหรอกเหรอ จางลั่วเฉินกล่าว มีเหตุผล ชิงม่อดวงตาเป็นประกาย พยักหน้าแรงๆความหวาดกลัวจางหายไปกลับกลายเป็นความกระปรี้กระเปร่าเข้ามาแทนที่ โครม ชิงม่อโจมตีเพลิงเซียนไร้ขอบเขตออกไปก่อให้เกิดเป็นกำแพงเพลิงต้านทานหมอกพิษที่พุ่งเข้ามาเอาไว้ มีดทำอาหารสีเงินในมือของนางหมุนตัวไม่หยุดและส่องแสงสว่างมากขึ้นเรื่อยๆจางเฉินพบว่าไอ้พลังบนร่างกายของชิงม่อเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิมยังจะมีท่าทางขี้ขลาดอยู่ที่ไหนอีกล่ะ ไม่เห็นท่าทางของนางแล้วเหมือนกับว่าการที่จะได้กินงูยักษ์ค้างคาวทองนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้มีความสุขมากเลยทีเดียว ดวงตาของชิงม่อกลายเป็นสีทองไปทั้งหมดเหมือนอัญมณีเซียนเทพ2 เม็ด นางมองทะลุผ่านหมอกสีทองเข้าไปเห็นร่างกายของงูยักษ์ค้างคาวทองทั้งหมด จากนั้นก็กลายเป็นลำแสงพุ่งเข้าไปหาทันที งูยักษ์ค้างคาวทองยังไม่ออกมารับความตายอีกเหรอ มีดทำอาหารสีเงินเปล่งแสงแสบตาออกมาพลังดั้งเดิมที่แสงออกมาแหวกหมอกสีทองให้แยกออก แล้วมีดก็ฟันลงไปบนร่างกายของงูยักษ์ค้างคาวทอง ก่อให้เกิดบาดแผลขนาดใหญ่ขึ้น ร่างกายของงูยักษ์ค้างคาวทองนั้นใหญ่โตมโหฬารเกล็ดสีทองบนตัวของมันใหญ่ราวกับพัด มันยกหัวที่มีสามเขาของมันขึ้นจากนั้นมันก็คำรามพร้อมกับพ่นพิษหมอกสีทองออกมา ชิงม่อมีเพลิงเสียและขอบเขตคุ้มครองร่างกายอยู่ไม่หวาดกลัวต่อหมอกพิษนางถือมีดทำอาหารสีเงินและฟันลงไปที่คอของงูยักษ์ค้างคาวทองอีกครั้ง คิดที่จะตัดหัวของมันให้ขาด แต่ที่นางดูแล้วนั่นคือวัตถุดิบในการทำอาหารที่ดีสุดในร่างกายของงูยักษ์ค้างคาวทอง ที่หลังของงูยักษ์ค้างคาวทองมีปีกค้างคาวขนาดใหญ่งอกออกมาที่ปีกค้างคาวมีกรงเล็บที่แหลมคมด้วย กรงเล็บข้างหนึ่งถูกตบออกไปโจมตีเข้าไปด้านข้างของมีดทำอาหารสีเงินทำให้ชิงม่อและมีดทำอาหารสีเงินกระเด็นออกไปพร้อมกัน ชิงม่อและถอยกลับเข้าไปอยู่ข้างกายของจางลั่วเฉินจ้องมองความยิ่งใหญ่ที่อยู่เหนือหัวของนางรู้สึกว่ามันยากลำบากมากแล้วกล่าวว่า ไม่อาจจะจัดการได้งั้นก็ช่างเถอะงูที่มีพิษมากอาจจะไม่อร่อยก็ได้พวกเราหนีกันเถอะ จางลั่วเฉินไม่หนีเขาจ้องมองไปทางด้านหลังของงูยักษ์ค้างคาวทองกล่าวว่า ผู้อาวุโสกู่ทรงจื่อผู้เราเป็นสหายของตาบ้าขี้เมา เขาให้ข้ามาตามหาท่านหวังว่าท่านจะออกมาให้ข้าพบเจอสักครั้งหนึ่ง ตอนที่กล่าวเช่นนั้นออกไปจางลั่วเฉินก็เอาหยกโบราณสีทองที่ตาบ้าขี้เมามอบให้เขาออกมาถือเอาไว้ในมือและยกมันขึ้นเหนือหัว และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน